คว้านเสื้อสูบฟีลาโน่ซึ่งเป็นเสื้อสูบไดอะซิลก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมกันทุกท่านนะครับวันนี้นะครับถือโอกาสถอดรื้อเครื่องของ Yamaha ฟีลาโน่ซึ่งเป็นกระบอกสูบไดอะซิลนะครับเราจะเอาไปทำการคว้านนั่นเองนะครับทุกท่านหลายๆท่านอาจจะ มองแค่ว่าเสื้อสูบไดอะซิลมันคว้านไม่ได้คว้านแล้วมันขับขี่ไม่ได้จริงๆแล้วมันคว้านได้เป็นปกตินะครับก่อนที่เราจะไปทำการคว้านนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของ เสื้อสูบไดอะซิลที่ไปที่มาก่อนนะครับเสื้อสูบไดอะซิลนะครับทำมาจากอลูมิเนียม ผสมกันกับซิลิคอนนะครับ หลอมละลายเทลงในแม่พิมพ์นี้แหละนะครับแล้วก็นะครับทำการอัดขึ้นรูปนะครับทุกท่านเอาง่ายๆแบบนี้ให้เข้าใจตามนี้เอาน้ำอลูมิเนียมเทลงในบล็อกแม่พิมพ์แล้วก็ใช้แท่นอัดลงไปเพื่อทำการไล่ฟองอากาศออกนะครับแล้วก็เอามาทำการขัดกระบอกสูบนะครับทุกท่านดังนั้น เนื้อข้างนอกยันเนื้อข้างในนะครับเนื้อข้างนอกยันเนื้อข้างในมันจะเป็นชิ้นงานชิ้นเดียวกันทั้งหมดนะครับเอาแบบนี้ง่ายๆให้เข้าใจตามนี้นะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับ หลายๆคนก็คิดว่านะครับหลายๆคนก็คิดว่าเอ๊ะเสื้อไดอะซิลมันเป็นปลอกเคลือบไหมผมถามว่าถ้ามันเป็นปลอกเคลือบ แล้วเวลาใช้งานไปปลอกสึกลงไปเป็นมิลนะครับทำไมเราไม่เห็นร่องรอยของการเคลือบ นะครับ ทำไมปลอกเคลือบเนื้อข้างนอกกับเนื้อข้างในสีความเงาทำไมมันเหมือนกันทำไมมันเท่าๆกันเลยนะครับทุกท่านตามนี้เลยถ้าเวลาที่เราใช้งานแล้วปลอก สูบเนี่ยมันสึกลงไปเป็นมิลนะครับทำไมรถมันยังขับได้อยู่นะครับเอาง่ายๆว่า 10,000 กิโลแรกถ้าเป็นปลอกเคลือบมาไอสารเคลือบมันต้องหลุดออกไปทั้งหมดแล้วนะครับทุกท่านนะ ใครเคยซ่อมเครื่องตัดหญ้าบ้างมันเป็นปลอกเคลือบนะเครื่องตัดหญ้าเวลาสารเคลือบมันลอกคุณก็จะรู้นะครับว่าอันนี้ปลอกลอกนะครับทุกท่านนะ เห็นไหมนะครับมันมีความแตกต่างกันเราสามารถมองออกได้ด้วยตาเปล่าเลยนะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับในขั้นตอนของการคว้านนะครับเราจะไม่ไปพูดถึงเยอะนะครับเพราะว่าเราจะให้ดูนะครับว่าเขาคว้านได้เขาคว้านอย่างนี้แท่นคว้านเขาทำอย่างนี้สำหรับคนที่ไม่รู้สำหรับบางคนที่บอกมาว่าคว้านค่าคว้านเสื้อสูบทำไมแพงจังเนี่ยแท่นตัวละเป็นแสนนะครับที่เขาคว้านกันอยู่เนี่ย นะครับค่าคว้านหลักร้อยเองไม่กี่บาทหรอกนะครับทุกท่านเขาลงทุนเนี่ยแท่นตัวละแสนนะครับตามนี้นะครับทุกท่านนะ ในเรื่องของการคว้านเทคนิคการคว้านนะครับเขาตั้งค่าไว้ที่เท่าไหร่แล้วเขาปรับลดเผื่อการขัดเท่าไหร่อันนี้เราไม่พูดถึงนะครับแต่เราจะสื่อให้ว่า มันสามารถคว้านได้ขับขี่ได้เป็นปกตินะครับแต่อย่าขัดแต่อย่าใส่ลูกโตจนเกินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไดสตาร์ทรับไม่ไหวเดี๋ยวความร้อนขึ้นปัญหาต่างๆมันจะตามหลังมานะหลังจากที่เราคว้านกระบอกสูบเงาแวบอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะต้องบอกไว้ก่อนว่า กระบอกสูบเวลาเราคว้านเนี่ยมันจะเงาเงาเพราะอะไรเงาเพราะว่า ใบมีดคว้านเนี่ยมันไปเสียดสีกันกับอลูมิเนียมมันก็เลยเงา นะครับแต่เวลาเราเอาไปทำการขัดมันจะไม่เงาแล้วทีนี้นะครับทุกท่านทำไมมันถึงไม่เงาเวลาที่เราไปขัด การขัดขัดเพื่ออะไร การขัดขัดเพื่ออะไรหลายๆคนยังไม่รู้ไม่ใช่ว่าขัดให้มันเลื่อนอย่างเดียวนะ การขัดกระบอกสูบไดอะซิลก็คือการขัดเอาอลูมิเนียมออก การขัดกระบอกสูบไดอะซิลก็คือการขัดเอาอลูมิเนียมออกเพราะว่าอลูมิเนียมมันอ่อนกว่าซิลิคอนซิลิคอนมันแข็งกว่าดังนั้นเวลาที่เราขัดกระดาษทรายของเราจะไปขัดเอาอลูมิเนียมออก ที่มันเหลืออยู่นะครับที่มันโผล่มาเยอะกว่าอลูมิเนียมนั่นก็คือซิลิคอน นะครับทุกท่านดังนั้นเวลาที่เราขัดกระบอกสูบออกเนี่ยไม่ต้องไปใช้กระดาษทรายเบอร์หยาบ นะครับ รอบสุดท้ายให้ใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดมากๆนะครับในการขัด เพราะว่าเนื้ออลูมิเนียมที่มันหลุดออกไปนั้นนะครับเนื้ออลูมิเนียมที่มันหลุดออกไปนั้นมันจะเกิดเป็นช่องว่างนะครับ เวลาที่เครื่องยนต์ทำงานน้ำมันนะครับมันจะมาอยู่ในร่องอลูมิเนียมที่เราขัดออกไปนั่นแหละนะครับซิลิคอนมันจะโผล่ขึ้นมานะครับเป็นฟิล์มกำลังอัดนะน้ำมันที่ไปอยู่ในร่องอลูมิเนียมที่เราขัดออกนะ ทีนี้การขัดเนี่ยเอาฟิตเอาหลวมแค่ไหนเอาหลวมแบบนี้เลยนะครับอันนี้สำหรับผมถือว่ายังฟิตอยู่นะเพราะว่ามันลื่นน้ำมันโซล่า ถ้าเราไปล้างโซล่าออกมันจะฟิตนะครับทุกท่านดังนั้นเอาให้ลื่นๆเลยนะครับเพื่อ เวลาที่ลูกสูบโดนความร้อนแล้วลูกสูบมันจะขยายตัวลูกสูบมันจะต้องมีช่องว่างระหว่างลูกสูบกับปลอกสูบนี่เราต้องพับกระดาษ A4 แล้วสอดได้นะครับอันนี้นะครับให้เราพิจารณาตามนี้ในขั้นตอนของการขัดกระบอกสูบก็ ขัดรอบแรกด้วยหินหยาบขัดรอบที่2นะครับขัดรอบที่2เนี่ย ก็เอาหยาบน้อยลงขัดรอบที่3ปรับละเอียดนะแต่ในเคสของเราเนี่ยนะครับเราจะปรับรอบที่4ด้วยการขัดด้วยผ้าอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละนะครับเป็นการลบคมรอยกระดาษทรายลบคมของรอยกระดาษทรายที่เราขัดนั่นแหละนะครับเพื่อนๆพี่น้อง FC นะเอาละนะครับในคลิปนี้นะครับก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้การขัดรอบสุดท้ายนี้อาจจะใช้ผ้าด้ายดิบหรือว่าผ้ายีนในการขัดก็สามารถทำได้นะครับคลิปนี้จบไว้เท่านี้สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ